วันนี้ใครมีปัญหาโรคกาบใบแห้งในนาข้าวก่อนอื่นนะคะ ต้องบอกทุกคนก่อนว่าเชื้อที่เข้าทำลายให้เกิดโรคกาบใบแห้งในนาข้าวนะคะ ก็คือไลซอกโทเนียโซลานายนั่นเองนะคะทุกคน เราจะพบโรคกาบใบแห้งนะคะ ในระยะข้าวแตกกอจนถึงระยะข้าวเก็บเกี่ยวนะคะ ยิ่งกอข้าวนะคะ ขยายมากเท่าไหร่นะคะ ข้าวก็จะแสดงอาการความรุนแรงของโรคนี้ได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าต้นข้าวเกิดการเบียดและเสียดสีกันทำให้เกิดการกระจายของโรคได้รวดเร็วมากขึ้นนั่นเอง เราจะพบบริเวณตรงกาบใบซึ่งอยู่ใกล้ๆกับระดับน้ำนะคะทุกคน เมื่อใดที่ข้าวแสดงอาการกาบใบแห้งอย่างหนักหน่วงนั้น แผลจะลุกลามไปถึงใบข้าวนะคะ แล้วก็ไปถึงใบธง